สวัสดีนะครับน้องๆครับ มาพูดถึงเรื่องของคำว่าราก หรือที่เรียกว่า root ก็ได้นะครับ ถามว่ารากหรือ root เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องรู้เนี่ยสำหรับ การเรียนม.ปลายเนี่ยมีอะไรกันบ้าง นะครับ ส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นการถอดรากเนี่ย ความหมายของมันเนี่ยก็คือการถอดรากที่ n รากที่ n ซึ่งการถอดรากที่ n เนี่ย ต้องดูก่อนว่า รากนั้นเป็นรากอะไร เช่นถ้าเป็นรากที่2รากที่2มันก็จะต้องเป็น square root แบบนี้ ซึ่ง root ตัวนี้การจะถอดออกมาได้เนี่ยเลขนั้นจะต้องยกกำลังสอง ยกตัวอย่างเช่นเรามี4 4ก็คือ2กำลังสอง เราถอดมาได้เลยครับ2หรือ9ครับ เราก็คือ3กำลังสอง ถอดมาเลยครับได้3สิ่งที่น่ากลัวก็คือ ถ้ามันถอดออกมาแล้วเกิดปัญหา การเกิดปัญหาจะมีอยู่2กรณีครับ กรณีที่1ถอดไม่ครบ เช่น8 8มันคือ2กำลัง3แต่การถอดรากที่2เนี่ย เราใช้2ตัว เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา2กำลัง2ถอดออกมา เป็น2แล้วเหลือไว้ตัวหนึ่ง อันนี้ก็ถอดแล้วเหลือ นะครับซึ่งตรงนี้ดูดีๆว่าตัวไหนถอดได้ตัวไหนถอดไม่ได้ กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของตัวแปร อย่าลืมนะครับว่า x กำลังสองถอดมาส่วนใหญ่ตอบ x อันนี้ผิด ใครที่บอกว่า root x กำลังสองได้ x ผิดนะครับ เพราะว่า root x กำลังสองเนี่ย เวลาถอดมาที่ถูกเนี่ย มันจะต้องใส่ absolute x ทำไมต้องใส่ absolute เพราะว่าเราไม่รู้ว่า x นั้นเป็นบวกหรือเป็นลบ ยกตัวอย่างเช่นบางคนเขียนเลข4แต่เดนไปทะลึ่งเขียนลบ2กำลังสอง พอลบ2กำลังสองก็ได้4เหมือนกัน แล้วจะมาบอกว่าถอดมาเป็นลบ2เนี่ยอันนี้คือผิด เพราะว่ารากที่2หรือรากเลขคู่เนี่ยติดลบไม่ได้ ถอดมาต้องเป็นบวกเสมอ เพราะฉะนั้นที่ถูกคือเราจะต้องใส่แอปไว้ก่อน พอใส่แอปไว้ถอดมาก็เป็นบวกอย่างนี้ นี่ก็คือสิ่งที่เราต้องระวัง ประเด็นต่อมาก็คือ การที่มีส่วนเป็นรูท ส่วนใหญ่ในโลกม.ปลายน้องจะเจอส่วนเป็นรูทบ่อย เขาจะต้องทำการกำจัดส่วนให้มันไม่มีรูท ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้วิธีที่เรียกว่า conjugate conjugate นี้ภาษาไทยเขาเรียกว่าสังยุต เรียกให้ดีนะ อย่าไปสังคงสังคังนะไม่ใช่นะคันตาย การ conjugate ก็คือให้น้องเอาตัวนั้นนะคูณบนคูณล่าง ก็คือเอา root 2คูณบนคูณล่าง root 2คูณบนก็ได้ root 2ข้างล่างเจ้ากันได้2เพราะว่า root เจอกันก็เหมือน root กำลังสอง root หายไปครับ อันนี้คือการทำให้ส่วนไม่ติด root แต่การ conjugate เนี่ย มันมี ไม่ได้มากกว่าหนึ่งแบบเช่นถ้าข้างล่างมี2ตัว นี่อย่างนี้ การ conjugate ของน้องเนี่ยก็จะต้องกลับเครื่องหมาย โดยเปลี่ยนจากบวกเป็นลบครับ เอา root 2ลบ root 3คูณบนคูณล่างเลย ข้างบนก็จะกลายเป็น root 2ลบ root 3คูณ1ได้ตัวเดิม ข้างล่างที่กลับเครื่องหมายเพื่อไม่ให้มันเข้าสู่ผลต่าง ผลต่างก็คือหน้าบวกหลังเจอหน้าลบหลัง มันจะเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ซึ่งหน้ากำลังสองก็จะเป็น root 2กำลังสอง หลังกำลังสองก็คือ root 3กำลังสอง root 2กำลังสองได้2ครับ root 3กำลังสองได้3ลบกันได้ลบ1ลบ1ก็คือน้องไปหารข้างบนก็จะกลับเครื่องหมายเป็นลบ root 2บวก root 3หรือสลับเป็น root 3ลบ root 2ก็ได้จบ อันนี้กรณีที่ส่วนนะครับ ติด root พี่อุ๋ยครับ แล้วถ้าส่วนติดมากกว่า1 root อ่ะ เช่นไปเจอข้างล่างเป็น root 5บวก root 3บวก root 2ทำยังไง ถ้าเจอส่วนที่ติด root มากกว่า1ตัว จะไม่ใช่แค่กลับเครื่องหมายตรงข้าม ให้น้องดูกลุ่มก่อน ดูกลุ่มก็คือตัว 5 3 กับ 2 5 มากสุด เอา 3 กับ 2 นั้นมองเป็นกลุ่มเดียวกัน พูดง่ายๆคือน้องใส่วงเล็บ ให้ root 3กับ root 2เนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แล้วมองเครื่องหมายระหว่าง root 5กับกลุ่มข้างหลังเป็นบวก กลับเป็นลบครับ ก็จะ conjugate ด้วย root 5ลบวงเล็บ root 3บวก root 2แบบนี้ นี่จับกลุ่มอย่างนี้เลย มันก็จะกลายเป็นหน้าบวกหลังกับหน้าลบหลัง โดยหน้าก็คือ root 5หลังก็คือ root 3บวก root 2อย่างนี้ ข้างบนคูณกันตัวเดิมครับ ก็จะเป็น root 5ลบวงเล็บ root 3บวก root 2ข้างล่างหน้ากำลังสองก็ได้ 5 หลังกำลังสองก็เป็น root 3บวก root 2ยกกำลังสองซึ่งตัวนี้น้องจะต้องกระจายกำลังสองโดยมองว่ามันคือหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองซึ่งจะเห็นว่า3กับ2บวกกันได้5 root 3กับ root 2เป็น root 6ก็จะกลายเป็น5บวกด้วย2 root 6แล้ว5ตัวนี้กับ5ตัวนี้จะเจ้ากันไปครับ มันจะตัดอย่างนี้เลย พอมาลบกัน ข้างบนจะเหลือเป็น root 5ลบ root 3ลบ root 2กระจายเข้าไป ข้างล่างจะเหลือลบ2 root 6จาก3 root ข้างล่างจะเหลือ root เดียว เสร็จแล้วน้องก็ทำการ conjugate ด้วยการเอา root 6คูณบนคูณล่างได้เลย ถ้ามี root ตัวเดียวนะเอา root ตัวนั้นคูณ ข้างล่าง root 6เจอกับ root 6ก็จะกลายเป็น6 6เจอลบ2ครับข้างล่างก็จะกลายเป็นลบ12เห็นไหมว่าส่วนไม่ติดรูทแล้ว ข้างบนก็รูท6กระจายไปครับรูท6เจอรูท5ก็เป็นรูท30รูท6เจอรูท3ก็เป็นรูท18รูท6เจอ2ก็เป็นรูท12อันไหนถอดได้ถอด อย่างเช่นรูท30 6กับ5ถอดไม่ได้18เกิดจาก9 2 9ถอดมาเป็น3รูท2 12เกิดจาก4 3ถอดมาเป็น2รูท3ส่วนกันด้วยลบ12จบ อันนี้เขาเรียกว่า conjugate แบบข้างล่างมี3ตัว สุดท้ายครับที่เกี่ยวกับ root นะครับจะเป็น root ซ้อน root แบบนี้ แบบนี้ ซึ่งแบบนี้ น้องจะเจอบ่อยในข้อสอบม.5 เขาเรียกว่า root ซ้อน root ซึ่ง root ซ้อน root จะมีสูตรครับที่น้องต้องจำสูตรเดียวก็คือ root a บวก b บวกกับ2 root ab ตัวนี้สูตรของมันจะถอดมาเป็น root a บวก root b ครับ แต่สูตรนี้จะใช้ได้ต้องมีเลข2ข้างหน้าตรงนี้ให้ดีแล้วถ้าข้างหน้า2เป็นลบอันนี้ก็จะเป็นลบ แล้วจำไว้นะว่า a คือตัวที่มากกว่า b เสมอเอาตัวมากไว้หน้า ยกตัวอย่างเช่น พี่อุ๋ยมี5บวก2รูท6สังเกตไหมมี2เรียบร้อยเพราะฉะนั้น5แยกเป็น a บวก b 6แยกเป็น a คูณ b อะไรบวกกันได้5คูณกันได้6ก็3กับ2นี่3บวก2เป็น5 3คูณ2ได้6เพราะฉะนั้น a เป็น3ตัวมาก b เป็น2ตัวน้อย ก็เป็นรูท3บวกรูท2ครับ จบ หรือถ้าน้องไปเจอ square root นี่ square root 7ตัวนี้เป็น7เสร็จแล้วลบด้วย2รูทด้วย10จะเห็นเลยว่าตัวนี้มีเลข2เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นน้องคิดได้เลยว่า5 7ตัวนี้เกิดจากเลขบวกกันและ10เกิดจากเลขคูณกัน ต้องเป็นเลขเดียวกัน เลขที่บวกกันได้7คือ5กับ2คูณกันได้10 5กับ2ก็แสดงว่า a ก็คือ5เอาตัวมากไว้หน้านะ b ก็คือ2แต่เครื่องหมายเป็นลบก็เป็นรูท5ลบรูท2จบ เพราะถ้าน้องเอาตัวน้อยไว้หน้า ค่าที่ได้จะเป็นลบ ซึ่งผิด เนี่ยแหละเขาเรียกว่าหลักของ square root เอาไปใช้นะครับฝึกเยอะๆนะครับพอน้องทำคล่องจนชำนาญเนี่ยน้องก็สามารถทำโจทย์อันเนี้ยจนเก่งได้ นะครับขอให้น้องทุกคนโชคดีในเรื่อง square root นะครับ โชคดีครับ